สวัสดีครับทุกท่าน มีคอร์สสัมมนาออนไลน์ เดือนกุมภาพันธ์ หกหก จะมานำเสนอกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น เป็นไลฟ์สด มีเพียงรอบเดียวเท่านั้น มีค่าใช้จ่าย และสำหรับท่านที่พลาด แต่ยังสนใจคอร์ส Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ รอบเก็บตก เป็นไลฟ์สดมีรอบเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ สี่ มีนาคม หกหก สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น สนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า มีค่าใช้จ่าย ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ทำได้ผ่าน สอง ช่องทาง คือทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามรูปนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสนับสนุนทุกท่านมาณที่นี้ เป็นไปตามคาดการณ์นะครับ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve ได้ทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ เพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการประชุมในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก เนี่ยนะครับ ก็เหตุผลก็เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อเดือนที่แล้วที่ประกาศออกมาเนี่ยทิศทางมันลงแล้วนะครับ มันไม่มีเหตุผลที่ทำไมเฟดจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบ aggressive นะครับ หรือว่าแข็งกร้าวอีกต่อไป ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ผมจึงคาดการณ์ไว้ตั้งแต่นะเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับ ว่าการประชุมของเฟดในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกหก เฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะเพื่อจะรักษาสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวไม่ให้มันเข้าสู่การถดถอยเพื่อประคองนะครับการลงจอดไม่ให้มันเกิดเขาเรียกว่า hard landing หรือการลงจอดนะแบบหัวทิ่มนะหม่งโลกอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับนะว่าเฟดนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในขณะนี้นะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อนะครับอาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ในขณะนี้นะว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันจบไปแล้ว เงินเฟ้อนี้ถูกฆ่าตายแล้วอย่างถาวรนะครับ มันยังมีเหตุปัจจัยความไม่แน่นอนอยู่อีกมากทีเดียว โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การศึกสงครามที่มีโอกาสบานปลายใหญ่ขึ้นนะครับในยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะทางประธาน Federal Reserve นะครับ คุณเจอโรม พาวเวลก็บอกนะครับว่าอย่าเพิ่งด่วนรีบสรุปนะครับ อย่าเพิ่งรีบด่วนนะบอกว่าเงินเฟ้อนี้นะเราเป็นผู้ชนะแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกไปก่อนนั้นเนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโดยส่วนตัวมองเห็นว่ามันยังเป็นช่วงขาลงอยู่ ที่จะเกิด Great Reset นะครับจะมีเหตุการณ์อะไรที่ตามมา ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อยังสูงอยู่ สภาวะเศรษฐกิจสุ่มเสี่ยงถดถอยนะสภาวะ stagflation ที่รุนแรง รวมถึงวิกฤตหนี้สินนะครับ จากมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ ดรนูเรียล ลูบินีนะครับ รวมถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่สุ่มเสี่ยงมากนะครับ ในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ ที่จะเขย่าโลกอีกครั้งหนึ่งในช่วงขาลงเพื่อถึงจุดต่ำสุดนะครับ ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ